ที่ดินก็กว้างเติบได้คันซื้อบ่อนอื่นนี่บ่ได้เด้สามหมื่นเนาะ
บ่ได้ขนาดทางเทิงที่ทางลงมา มีแต่ในปาติ้วน่ะก็เป็นแสนผู้แสนห้าผู้เขาเจ้าจะขาย
อื มอันนี้มันเป็นบ่อนเอื้อยเฮาเด้
โดย
มันเป็นที่ของเอื้อยเด้เพิ่นก็เลยแบ่งให้น้องคันสิให้ซื่อๆแล้วก็บ่มีหั้นนะ
แม่น
<laughs> เราก็ต้องเข้าใจจุดนี้นำ
โดย
คันเฮาสิแบ่งให้น้องเฮาก็บ่มีบัดนี้เฮาก็เลยแบ่งครึ่งว่าซั่นซะแบ่งกันคันสิเว้าหลายก็น้องคันสิคันสิให้ซื่อๆก็เจ้าของก็บ่มีหั้นนะก็ต้องแบบครึ่งๆกันมันจั่งถูกอืมบ่แม่นอยากนอนอีกแล้วบ่น่ะอืม
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อสุหมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมานี่สาวบุญสีมาหาทางน้องไผ่เพิ่นเนาะเสียงลูกเพิ่นไห้อยู่พี่น้องเอ้ยทางน้องไผ่ที่ว่าอายุสิบเจ็ดปีที่ว่าเป็นแม่ฮ้างน้อยนะพี่น้องเอ้ยที่ว่าเลิกลากันไปกับลูกกับผัวเนาะมานี่สาวบุญกลับมาฮอดทางน้องเพิ่นก็สิไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นก่อนเห็นว่าทางอันเห็นว่าได้ที่ดินใหม่จะดนได้แหละเนาะแต่สบุญก็บ่ได้มีโอกาสมาหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นทางอันบ้าอุลิบ่หรือกับกับพอน้องแฝดเนี่ยพี่น้องเห็นว่ามาซื้อที่ดอกที่ดินให้คือว่าน้องเพิ่นสิได้ปลูกเฮือนปลูกซ่านใหม่แล้วบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสแวะมาถามข่าวถามข่าวทางน้องเพิ่นว่าอยู่จังใดกินจังใดเนาะเป็นจังใดแล้วพี่น้องเอ้ยโอเค เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวบุญสิพาพี่พาน้องไปทักทายสบายดีทั้งน้องไผ่สะก่อนไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นสะก่อนพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยสบุญสิพาพี่พาน้องขึ้นไปหาทั้งน้องไผ่บ่อนใดเด้เนาะบ่อนที่ว่าเพิ่นได้ซื้อดิน ที่ว่าซื้อจากเอื้อยเพิ่นว่าซะเดี๋ยวเฮาสิพาพี่พาน้องขึ้นไปหาทั้งน้องไผ่สะก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดเนาะโอ้บ่ได้มาโดนแล้วสบุญก็จนลืมบ่ได้มาหาทั้งน้องไผ่นี่นี่ก็เฮือนเอื้อยของเพิ่นพี่น้องมีฟืนมีไฟฝนก็ตกคือเก่าขออนุญาตเด้อขออนุญาตขึ้นขั้นใดเด้อสิพระราชมาจักอันนี้โอ้โดยอาสบายดีเด้อโดยนะโอ้ทางเมตู้ก็ได้ฝนตกเนาะบัดมือบัดเว้นอืมคนน้อยเอ้าแม่เพิ่นไปสิได้โอ้ <laughs> พากันนั่งอยู่ในเบิดติอืมเออเอาล่ะ
เออ จะได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดย กินแล้ว
เออ ได้หยังกินมื้อนี้ล่ะ
ต้มหน่อไม้ <laughs> กับแจ่ว
อืม น้ำต้มอาลูกเด้ซะ
ลูกก็จ้ำน้ำปลา
โอ้ จับน้ำปลา
โดย
โอ้ยเนาะ เฮาก็บ่ได้ซื้อไปสั่งมาเฮาก็ได้ อืม ลูกผู้ใดซะน่ะ
ลูกเอื้อย
เออ สบายดีลูกล่ะ สบายดีลูก โดย อืม จักปีละฮะ
เจ็ดปี
อืม เจ็ดปีแล้ว ผู้นี้ลูกเอื้อยเนาะ
โดย
อ้าวบัดลูกเจ้าอยากนอนได้นอนไสบัดนี้
ก็ โอ้ มีอูฐต่างหากอีก
อ๋อ ฝนก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย
โดย
สิพาลูกหลานลงเล่นตารางก็ยาก
แม่น อยู่แต่ในเรือน
เออ อยู่แต่ในเรือน
โดย
เบิดเวียกเฮ็ดได้บัดนี้ยามดำนาก็เบิดปานมันแหละเนาะ
โดย
<laughs> ไปเฮ็ดหยังซะละแต่ละมื้อ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง หาหน่อไม้กิน
อื ม เอาหน่อไม้มาต้ม
โดย
บ่ได้ไปหาไปขายบ่
บ่ทันดอกไปขาย ขนาดสิกินก็ยังสิบ่ทันเขาเพราะว่าคนหาหลาย
โอ้ คนหลาย คนหาหลาย
โดย
โดย อืม เป็นจั่งใดไสคือว่าได้ที่ดินใหม่แม่ก็บ่ได้มาเล่นนำแต่โดนแหละ
โดย
ไสเพิ่นซื้ออยู่แถวใดล่ะ
ก็ซื้อในนี้เลย บ่อนเราอยู่นี่เลย
โอ้ บ่อนกกมะฮุ่งนี่
โดย แบบแต่ไดน้ำลงลุ่มพู้นแหละ
โอ้ ค่าต้นมะฮุ่งนี่ก็แม่น
โดย
โอ้ แล้วลงไปทางหน้าพู้น
โดย ฮอดหนอง
โอ้
หนองก็แม่น
ผู้น้องก็แม่นบ่
โดย
บ่อนเรือนปลูกนี่เด้ซะ
แม่น
โอ้ แบบเพิ่นเพิ่นตัดครึ่งสิบ่
โดยเอื้อยเพิ่นเอาตอนเทิง
อืม โอ้เอื้อยแล้วเพิ่นเอาทางเทิง เจ้าแหละเอาคาทางเทิงใด
โดย
คาอันโน้นนี่ขึ้นไปพู้น เอ้ยลงมาพี่
โดย ลงพี้
โอ้ เท่าใดหาเพิ่นซื้อล่ะ
สามหมื่น คือเอื้อยเลาซื้อก็สี่หมื่น
อืม
เพิ่นขายให้สามหมื่น
<laughs> ได้กำไรหมื่นหนึ่ง <laughs> ขายให้น้องเนาะ
โดย
อ๋อ ทาง ทางไผซื้อให้ล่ะ
ทางแม่น้อย
แม่น้อย ทางมาทางบ่าวโอลิบ่
โดย โดย
โอ้ ดีใจนำเลยล่ะเด้อ
โดย
ได้ หือ บ่าวโอลิบ่กับพ่อน้องแฝดบ่เห็นเพิ่นมาโอ้
โดย โดย
ก็ดีใจนำเนาะได้ดินแล้ว ก็เป็นจั่งใดเรื่องเรือนเรื่องซานมีสมทบมาแล้วบ่
ก็ยังบ่มี
เออ แต่ว่าก็ดีเนาะได้ที่ไว้แล้วก็ถือว่าดีแล้วล่ะ
โดย
อืม ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็เราได้ที่แล้วเผื่อว่าตกแล้งแห้งควายเราได้ไม้ได้หยังเราก็มาเฮ็ดกระต๊อบอยู่ท่าก็ได้
โดย
ใครกว่าเราบ่มีดิน เพิ่นหาลูกเพิ่นก็ได้ จักว่าอยากนอนบ่จักว่า
หากะตื่น
อืม มาแว่ร้านเวียดน่ะว่าสิซื้องูนมงัวแดงมาว่าเบิดแล้วว่ามีแต่รสจืดว่าซั้น ย้านลูกเจ้าบ่กิน
เพิ่นกินรสจืด
แม่นบ่ โอ้
โดย
เราจื่อผิดซะ เรามื้อนั้นคือว่ารสหวานโลด
เพิ่นกินรสจืด
เราว่าบ่มีบ่รสหวานโลด บ่มีล่ะมีแต่รสจืดเลาว่ะ โอ๊ย เราว่าซื้อไปย้านเด็กน้อยบ่กินว่าซั้น <laughs> นี่ร้านเวียดทางออกนี่
โดย
โอ้ โดยๆ โอ้ นมเจ้าเด้เพิ่นกินบ่
กิน
อืม เอ้า เจ้าคือบ่ให้กินแต่อันนั้น
บางแบบช่วงแบบคันบ่ทันก็กินนมแม่ คือแบบช่วงดำนาก็สิกินนมแม่เวลาเราเฮ็ดเวียก
อื ม อื
แบบบ่ได้กินนมแม่หั้นนะ
ม โอ้โดย
คันเวลาแบบเราอยู่ลาวแล้วกินนมแม่เอง
อือๆๆ
คือเฮ็ดเวียกก็ได้กินนมวัวแดง
โดย แต่เพิ่นก็รู้อยู่บ่ รู้ขึ้นบ่
โดย โดย
อืม เวลาไปก็อยู่นำแม่ตู้นี่แหละเนาะ
โดย
อืม ติดแม่ตู้เดะนี่
ติดกับแม่เองก็บ่ได้ปานใด บ่ได้สู้อยู่นำ
เออ แบบอยู่แต่นำแม่เนาะ
โดย
สมมุติแม่ไปมีเวียกมีหยังเฮ็ดก็ไปได้เดะนี่ คันอยู่นำแม่ตู้ได้เนาะล่ะ
โดย
สมมุติมีเวียกมีหยังเฮ็ดอยู่นำลาวเรานี่เจ้าก็สิเฮ็ดบ่
ก็ยังไปบ่ได้ คันสมมุติแถวบ้านเราเองเราไปได้อยู่ แบบแถวอื่น แต่สะหวันบ่เซโนก็ยังไปบ่ได้เพราะลูกยังน้อย
เออ มันไกลเนาะ
โดย
เราต้องเที่ยวเนาะล่ะ
โดย
อืม เที่ยวต้องมาหาลูก คันสมมุติอยู่แถวนี้เนาะ แถว แถวนำบ่ใกล้แบบนี้เนาะ มีแบบนี้ก็เฮ็ดได้
โดย
พอได้มาซื้อนมให้ลูกเนาะ อืม แต่ก็ดีใจนำเนาะที่ว่าได้ที่ดินที่ดอน <laughs> อยู่ไปเลี้ยงไปนี่แหละลูกก็ได้ เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองดอก มีหยังก็เลี้ยงอันนั้นแต่แม่เราเลี้ยงเรายังใหญ่เด้เนาะแม่ตู้ <laughs> เราก็เลี้ยงลูกเรามาก็ยังใหญ่เด้เราก็ได้ แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่ล่ะ มันฮอดขั้นตอนมันมันก็ได้เองดอกมันหยังก็ได้ อืม รีบร้อนบ่ได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่ก่อนไปทางใดก็เนาะล่ะ
โดย
หาสิไปปะลูกก็ไปบ่ได้ หาเงินหาคำก็ได้ ไปแล้วคิดฮอดคือหยังนี่ลูก
แม่น ย้านอยู่บ่ฮอดสองคืนอยู่คันได้ไป
<laughs> แม่นบ่
โดย
<laughs> ให้คิดฮอดลูกเด้เนาะนาง
โดย
อืม ไปให้เพิ่นใหญ่ก่อน อ่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดก็ได้ โอ้ ได้กว้างเติบได้ดินนี่เนาะ
โดย
อืม แต่เป็นของตัวเอง เอ้า ก็เพิ่นก็ขายให้ถูกอยู่เด้ สามหมื่น
โดย
อืมเนาะ
เพราะเพิ่นก็บ่อยากให้น้องไปอยู่บ่อนอื่น อยากแบบให้อยู่นำกัน
อืม
มีเวียกหยังก็จั่งช่วยกันได้
แม่น เพราะว่าคันซั้นเจ้าก็ได้แม่ก็ได้อยู่นำกันเนาะ
โดย
ก็ถือว่าเพิ่นก็คิดดีผู้เอื้อยก็ได้
โดย
แม่นแม่นแม่น
ใส่ลูกเขยลูกสาว
โดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
สาวไผก็บ่มีครอบครัว
แม่น สาวไผก็รอให้ลูกเต้าใหญ่ก่อนเนาะล่ะ
โดย
ตอนนี้ลูกยังน้อยบ่ได้คิดหยังเนาะ
โดย
บ่ต้องคิดดอกเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปก่อน เรื่องครอบเรื่องครัวเอาไว้ทีหลัง
แม่น
<laughs> เนาะล่ะ
โดย
แม่นบ่แม่บุญเว้าถูกบ่
โดย ถูก
<laughs> ถ้าแม่บุญนี่สิคิดแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้ลูกเรายังน้อยนะ
โดย
เอาให้ลูกเราใหญ่ก่อนค่อยว่ากัน คนเรามันก็เว้าให้บ่ได้ว่าสิเอาใหม่บ่ สิว่าบ่ก็บ่ได้ สิว่าบ่เอาก็ว่าบ่ได้ คันสิเอาก็ว่าบ่ได้ ต้องไปตามมันสภาพการณ์มัน
ตามขั้นตอน
แม่นไปตามขั้นตอนลูกเต้าใหญ่คันสิว่าโอ้ข้อยบ่เอาดอกข้อยเปิดข้อยเบื่อก็
ก็บ่ได้
ตัดบ่ได้ ต้องไปตามสภาพมัน <laughs> คันว่าข้อยสิเอาก็บ่ได้ลูกยังน้อย
จากเมื่อใดเพิ่นสิปันให้เนาะ
โดย
ปันให้จำได้ก็เอายามนั้น
แม่นแม่น
ตัดขาดบ่ได้ลูกเอ้ยจังนั้น
<laughs> ไปตามขั้นตามตอนมัน ทางแม่บุญนี่บ่ถามเด้ว่าเจ้าสิมักผู้นั้นบ่ผู้นี้บ่น่ะบ่ถามเด้ <laughs> เออเพราะว่ามันลูกเราก็ยังน้อยเราก็รู้เด้ อืมเราก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเราไป แต่อยู่กับลูกนี่ก็ปวดหัวแล้ว
แม่น
<laughs> ยังสิไปคิดหาอั่นผู้ใหม่อีกก็บ่ไหวเนาะล่ะ
โดย ลูกใหญ่พู้นแหละจั่งค่อยคิดเรื่องนั้น
โดยแม่นแล้วเจ้าคิดถูกแล้วล่ะเอ้ย
โดย
อืมเจ้าคิดถูกแล้วเจ้าคิดแบบนั้น ช่วงนี้ลูกเจ้าก็ได้จักเดือนแล้วตอนนี้
หากะเก้าเดือน
อืมอีกสองสามเดือนก็ได้ย่างแล้ว ย่างแล้วก็ไคอยู่ดอกให้แม่ตู้ไล่เก็บ ระวังแต่น้ำนองนี่แหละ เนาะ
โดย
อืมได้ที่ได้หยังใหม่ โดนแล้วบ่ได้มานี่จื้อได้อยู่บ่ <laughs> บ่พอสิได้มา
จื่อ
เราก็ได้เวียกหลายแล้วก็ไปทั้งพุ่นทั้งพี่ ฝนตกสองสามมื้อก็บ่ได้มา เลยมื้อนี้มีโอกาสก็เลยแวะมาหา เห็นว่าโอ้ได้ที่ดินที่ดอนใหม่แล้วโอ้ดีใจนำเด้ว่าทางน้องไผ่เพิ่นน่ะ ที่ดินก็กว้างเติบเดะคันซื้อบ่อนอื่นนี่บ่ได้เดะสามหมื่นเนาะ
บ่ได้ขนาดทางเทิงที่ทางลงมา มีแต่ในปาติ้วน่ะก็เป็นแสนพู้นแสนห้าพู้นเขาเจ้าจะขาย
อื ม อันนี้มันเป็นบ่อนเอื้อยเราเด้
โดย
มันเป็นที่ของเอื้อยเด้เพิ่นก็เลยแบ่งให้น้อง คันสิให้ซื่อๆเลาก็บ่มีหั้นนะ
แม่น
<laughs> เราก็ต้องเข้าใจจุดนี้นำ
โดย
คันเราสิแบ่งให้น้องเราก็บ่มีบัดนี้เราก็เลยแบ่งครึ่งว่าซั้นซะ แบ่งกันคันสิเว้าหลายก็น้องคันสิคันสิให้ซื่อๆก็เจ้าของก็บ่มีหั้นนะ ก็ต้องแบบครึ่งๆกันมันจั่งถูก อืมบ่แม่นอยากนอนอีกแล้วบ่น่ะ อืม <laughs> ก็รู้ส่ำนี้แหละเด็กน้อยเนาะ
แม่น กลางคืนก็บ่ได้ไห้
อืม
ตื่นมากินนมแล้วก็นอนต่อ
เออ เจ้านี่นอนนอกนี่บ่
นอนใน ในนี้สิเป็นบ่อนพี่อ้ายกับเอื้อย
โอ้เพิ่นนอนอยู่นี่
โดย
อืม เพิ่นเอาจั่งใด <laughs> จักสิคันฝนบ่ตกมาอยู่ตารางก็ได้เนาะอันนี้ฝนก็บู
บ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ย
๊ย <laughs> ก็หามาสิก็เกรงใจทางเอื้อยเพิ่นอยู่
บ่
อ๋อ เพิ่นก็บ่
เป็นหยัง
<laughs>
ร้ายบ่ได้ว่าหยังดอก
เออเนาะ
ก็บ่ว่าหยังดอก
เออว่า
คันว่า คัน คู่คู่คนว่าคือลูกเว้าแม่ก็อยู่นำบ่ได้เนาะ
แม่นๆอันนี้ลูกสาวดีเนาะ คัน
ลูกชาวทั้งลูกเขยดีเบิด
โอ้นี่แหละเพิ่นเว้า
ห้าปีแล้วมาอยู่นำเพิ่น
อืมมาอยู่นำเพิ่นนี่ห้าปีแล้ว
เพิ่นเลี้ยงทุกอย่าง
อื ม
แม่ว่ามีแต่โตแม่มาแต่พุ่นนะมานั่งกินให้ลูกเขยลูกเขยเลี้ยงกับลูกชาว
อืม โอ้ อ่าเพิ่นเว้าคับที่อยู่ได้เนาะคับใจอยู่ยากอันนี้ถึงสิน้อยก็อย่า
แม่ แม่ แม่
แต่ว่าลูกเต้าเราดีนำก็ถือว่าเป็นบุญของเจ้าเดะ
โดยเพียงความอืมความเพียงเยียงหน้าลูกเอ้ย
พู้นละ แม่น แม่นเพิ่น
ขอบคุณบุญคุณลูก
โดยเพิ่นก็สิคิดว่าแม่แหละเนาะเพิ่นก็บ่ปะบ่ถิ้ม
แม่ แม่
คันสิปะถิ้มก็แม่โตบัดนี้สิเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นนับมือคือคู่มือในนับมือมันขยายทั้งเพิ่นก็สี่คนทั้งแม่ก็สี่คนแล้วก็ยังแยกนะใจแม่เดี๋ยวนี้นะ
อืม อ๋อคันน่ะมีซะเนาะได้ซะกระต๊อบน้อยอันหนึ่งเนาะ
แม่น แม่นยังแยก
อืมที่เราอยู่ออกอยู่ก็บ่ได้ว่าติลูกติเต้าเพราะ
โดย
บ่
ว่าเรือนลูกอะมันก็หลังน้อยเนาะของเพิ่นก็หาก็ได้ตั้งแต่เสา
แม่น แม่นจักปีใดสองสามปีแล้วเช้าอันนั้นก็ได้
<laughs> เออเดี๋ยวปีนี้เราก็ค่อยได้เฮ็ดขึ้นดอกเราได้ขายดินแล้วเด้ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป ทางน้องไผ่ก็มีแต่จักหน่อยก็อีกบ่โดนก็บางทีก็อาจสิได้ เรือนส่ำนี้ก็ได้นี่
อือ
ส่ำของเอื้อยนี่ก็พออยู่แล้วเนาะ
แม่น
โดย
<laughs> อยู่กับแม่กับลูก ก็ถือว่า มีแต่สู้ๆไปเราก็ได้อีกจักมื้อหนึ่งก็เป็นของเราดอกพู้นน่ะลูกเพิ่นก็ได้ <laughs> อา <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแม่ โอ๊ยมื้อนี้ <laughs> คันสิแม่ตู้ก็พุดลุกพุดนั่งเนาะ
เฮ็ดแบบนี้นั่นนะ
โอ
อันนี้ก็คือ้กันนี่ติดเบิด
แต่ผ่านมาเขาประดำนาหมดสามคนมีแต่แม่เนี่ยเอาพอดี
ติดแม่ตู้เนาะ
เอออันนี้ก็ติดแม่เองบ่ชน
แม่น
โอ้เด็กน้อยเพิ่นเด็กน้อยส่ำกัน
เพราะว่าผู้นี้แฮ่งกะเต็กแล้วอยู่นำแม่ตู้ตั้งแต่หากะได้สี่เดือน
อ๋อไปต้องเลากว่าเราสิตื่นน่ะ
เจ็ดแปดนี่
อือ
เออ
อ้อๆๆๆ ให้มันค่อยเป็นค่อยไป
อืม
<laughs> บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะชีวิตคนเรามันบ่คือกัน ผู้มีก็มี
แม
ผู้มีผู้บ่มีก็บ่มี
่น อืม
แม่น
ผู้รวยก็รวยผู้ทุกข์ก็ทุกข์จนบ่มีฮอดสิกิน
อืมบ่มีเลยนะ
แม่น จักสิเฮ็ดได้คันสิกลับเมืออยู่บ่อนเก่าก็เมือบ่ได้
บ่มีบ่อยู่อีกเฮือนก็บ่มี
<laughs> เม็ด เออ มาอยู่พี้ก็ ดีแล้วมาอยู่พี้เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ดินแล้วเนาะล่ะเนาะมีแต่
โดย
ยังเฮือนยังซานบัดนี้ได้กระต๊อบน้อยจัก คือเพิ่นว่าอะไรหกเสาก็ดีแล้ว <laughs> เฮ็ดเป็นขึ้นมาคือเถียงนานี่ก็ถือว่าได้แล้วเนาะล่ะเนาะ
แม่น โดย พอได้อยู่กับแม่
ค่ะ
ลูก น้อง
โดยเราก็อยู่ไปใกล้ๆกับเอื้อยนี่ก็ถือว่าดีแล้วนี่
โดย
ดินก็ค่อยลงไปฝนตกก็ไหลลงเลย <laughs> โดยนะโอ้ยทำมามื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อไปสั่งมาต้อน
<chuckles>
ลูกเพิ่นมีแต่สิเอาเงินให้ทั้งน้องเพิ่นไว้ไปซื้อนม ให้น้องเด้อล่ะเด้อ เออเอาล่ะแม่บุญให้
โดย ขอบมกขอบใจหลาย ๆ
โดยเอาไว้ไปซื้อนมให้ลูก
โดย
<laughs> ทางแม่บุญก็ได้เพราะว่าแว่ซื้อก็ เพิ่น จำผิด เฮาว่ารสหวานเพิ่นว่ามีแต่รสจืดโอ๊ยเฮาว่าย้านเด็กน้อยกินบ่ได้ <laughs> ก็เลยว่าโอ๊ยบ่เอาดอกว่าสิซื้อมาต้อนลูกโตนั่นแหละ อ่าลูกเพิ่นกินนมงัวแดงว่าซั่นเพิ่นจำผิดว่า
โดย
สูตรหวานหรือสูตรจืดนะ <laughs> โดยอะมีแต่ให้กำลังใจเด้อล่ะเด้อสู้ๆต่อไปเนาะ
โดยขอบใจหลาย
โดยมีแต่อีกบ่โดนมื้อมันก็สิเป็นของเฮาดอก ตอนนี้มันได้ส่ำนี้แล้วก็ถือว่า ถือว่าบุญวาสนาเฮา
ส่ำนี้น้องก็ดีใจแรงแล้ว
โดยได้ที่นี่ก็ดีใจแล้วนะล่ะเนาะ
โดย
โดยมีแต่ตกแล้งแห้งไขว่ถ้าว่าบุญวาสนาเฮายังมีบางทีอาจสิมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเฮาก็ได้เนาะ
โดย
มีแต่ทำดีต่อไปเด้อล่ะเด้ออย่าฟ้าวคิดเด้อเรื่องครอบเรื่องครัวเบิ่งลูกเบิ่งเต้ากัน
โดย โดย
<laughs> เด้อเด้อจั่งใดแม่บุญสิขอโตวกลับก่อนบัดนี้ฝนฟ้าก็เงียบๆมาเลยเด้อ
โดย
อะกลับแล้วอีหล่ะบัดนี้สบายด
โดย สีบายดี
โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้
โดยแม่ตู้คือกัน
อลูกเอ้ย ให้เดินทางปลอดภัยได้
โดยสาธุแม่ตู้ก็ได้ <laughs> โดยโอ้ที่เพิ่นก็ได้กว้างเติบพี่น้องเอ้ยพี่แม่นเบิดเลยพี่ทางหนองสะเพิ่นพี่โอ้โหถือว่าได้กว้างเติบได้คันมีนั่นปลูกเฮือนได้ฮอดสองหลังพุ่นเด้โอ้ดีใจนำน้องไผ่เพิ่นเนาะได้ที่ได้ทางเป็นของตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังแต่เฮือนนั่นแหละบัดนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เนาะมาแสดงความยินดีนำทางน้องไผ่เพิ่นได้ที่ได้ทางเป็นของตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ยก็สำหรับมื้อนี้สบุญก็สิขอตัวกลับซะก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ได้กว้างเติบได้นี่พี่ตอกแต่พี่ลงผู้เพิ่นว่าสามหมื่นว่าซั่นโอ้พี่น้องเพิ่นแบ่งให้น้องสาวเพิ่นว่าซั่นก็ถือว่า ถือว่าสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี